วันนี้ฮะเรามาถ่ายทำหนัง
ใช่
หนังผี
มีชื่อเรื่องไหม
เพื่อนรักครับผมหนังสั้นของละเมอครับวันนี้เราก็ได้เอ็กซ์ต้ามาจ้างมาเฮ้ยจริงกูทีมใหญ่อยู่แล้ว
ใช่เหรอ
เขาฟอร์มรถตรงตู้กลัวมาหมด
เฮ้ยกูอยากเห็นหน้าไอ้ตั้งจังเลย
โอ้โหจ้างมา
นี่คือมีส่วนร่วม
เฮ้ยเขาทำหน้าที่อะไร
ไม่ยอมทำงานดู
อ๋อเหรอ
มานั่งเล่นโทรศัพท์ดูดิ
เอ้าทำไม
โทรศัพท์มันสั่นโทรศัพท์มันสั่น
รีแลกรีแลก ทำไมไอ้ต้าเรามานั่งดูละเมอเงี้ย
นี่ดูตอนไหนอยู่เอาแต่ดีเซน
อ๋อละเมอต้องนั่งดูตลอด
อ๋อต้อง
ทำไมอะพี่
ติดเลย
พี่ฝากช่องหน่อย
ครับ
ช่องละเมอ
ฝากใจไว้ให้เธอและฉันฝากละเมอแล้วกันให้ดูกันทุกวันเวลา วันนี้คุณละเมอยังเนี่ย
เรายังไม่ได้พูดเปิดคลิปเลยอ่ะ
เอาเหรอสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
เราละเมอครับ
Yeah
สวัสดีครับมาถ่ายหนังครับผมเอาเฮ้ยบางเหี้ย
ไม่ใช่เหี้ยคนละเรื่องกัน
หนังผีครับผมเรื่องเพื่อนรักครับผมก็สามคนนะแสดงฮะ
ใช่
เอ็กต้าของเราผมส่งขึ้น
อ๋อส่งขึ้นไปบนแล้ว
ส่งขึ้นมาหมดแล้วอันนั้นคือให้ดูก่อนพูดเปิดด้วยครับผม
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะไอ้ตา
ไอ้ต๊อกไอ้ต๊อกต๊อกเพื่อน
พี่อ๋อพี่
ไอ้ต๊อกคนหนึ่งแต่เมื่อกี้ดารา
อันนี้พี่ต๊อก
พี่
โอเค
เดี๋ยวมึงได้โดนต๊อกไป
มีสองต๊อก มีสองต๊อกครับผมสองต๊อกกับอีกหนึ่งเป๊กครับผมนี่
เมาแน่มึงคือนี่ ซึ่งเมื่อหนังที่แล้วหนังเอาเฮ้ยบันเทียก็เป็น
พี่เป๊ก
เป็นพี่เป๊กที่เป็นผู้กำกับไง
ถ้าไม่เคยดูก็ไปย้อนดูซะครับผมเอาเฮ้ยบางเอกครับผม
ไม่ใช่ บางโยดีกว่าพี่เป๊กเราแบบนิดนึงให้คนดู
เอาแบบ
เกี่ยวกับอะไร
spoil นิดนึงพี่
ก็คือนะครับมันเป็นหนังสั้นนะครับ
ครับผม
เกี่ยวกับหนังผีสิ่งเร้นลับครับแต่ว่ามันจะเร้นลับเกี่ยวกับอะไร หรือว่ามันน่ากลัวแค่ไหนเนี่ยติดตามชมนะครับผม
ที่ช่องละเมอเท่านั้นนะครับผมไม่ on air ที่ไหนทั้งนั้นแล้วก็นี่ครับผมเราถ่ายไว้แล้วครับสักประมาณ2ซีนได้
สองซีน
ซีน
ออกตั้งแต่กี่โมง
บ่ายโมง
นี่6 โมงเย็นมึงได้2ซีน
งานละเอียดแล้วฝากชมด้วยงานละเอียดบอกเลยงานดีถ่ายทำต่อครับดูครับทีมงานเรียกครับ
เวอร์ชันใหญ่
ชันใหญ่มาก
ไม่มีอยู่แค่นี้
คนละส่วนครับ
ผมมีน้อยหนึ่งคนครับที่เขาแสดงได้ดีมากๆ
แต่กูจะบอกเลยว่าบทนี้เป็นบทที่เขาเล่นยากที่สุด
ไอเอกรู้ป่ะ
เอ้ากูพูดอะไร
แนะนำน้องดีกว่าไหมเนี่ยสวัสดีครับผม น้องตูนบทที่มึงเล่นในนี้ดีกว่าเป็นแสดงเป็นอะไรแสดงเป็นอะไร
แสดงเป็นตากล้องครับผม
อันนี้น้องเล่นดีมากเลยนะ
เขาเล่นยังไงบ้างวะที่
inner ยากอ่ะโชว์
inner แบบให้กับคนดู
โชว์สักหนึ่งบทหนึ่งบทหนึ่งบทเลยหนึ่งบท
ก็
อ๋ออันนี้ inner เหรอ
ยืนแล้วกูเบอร์หลัง
อันนี้ต้องถามครับว่า inner น้องอ่ะพอดีให้เล่นน้องแบบเบื่อพวกพี่อ่ะแล้วน้องเขาเล่นดีมากนี่เบื่อจริงใช่ไหม
ฝากน้องไปด้วยนะครับผม
เฟซบุ๊กครับ
เฮ้ยฟังหน่อยฟังหน่อย
ฟัง PHINUS วับ TOON ครับ Facebook นี่ช่วงแจกวาร์ปเหรอ
แจกวาร์ปแจกวาร์ปน้องคนแบบยังโสดนะครับผมจีบน้องกันได้
ยังโสดด้วย
ใครที่เห็นแววน้องตูนก็เอาไปปั้นได้ครับผมแล้วก็รับไปดูแลได้ครับ
น้องตูนเคยฝึกงานกันละเมอด้วย
ครับผมเคยจะเห็นแล้ว
ว่า
เดี๋ยวผม
ไปถ่ายกันต่อ
ทำเลือดเหรอเลือดปลอมเหรอ
ใช่
ทำยากปะ
ไม่ยากครับผมทำง่ายๆ มีแค่แป้งมันนะฮะ แล้วก็ผงกาแฟก็สีผสมอาหาร ตอนนี้เวลาตอน 2:30นะผมทุกคนไม่ได้โม้นะ 2:30จริงๆ
บอกแล้วถ่ายหนังเรื่องนี้อลังการงานสร้าง
ทางนี้ทำอะไร
โยเป็นผีครับต้องทาเลือดใช่ไหม
แสดงเป็นผี
แล้วล่าเลยด้วยกัน
บอกเลยผีผมเป็นผีเรื่องแรกและ
เรื่องเดียว
เรื่องเดียวเรื่องแต่ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายสัตว์ยังไม่ตาย
กดไลค์ให้กับการลงทุนของโยคุโดด้วยนะฮะเลือดเต็ม
เมื่อกี้กูเล่นมุกแพรวพราวมากเลยมึงไม่มาอ่านที่เหี้ย หายไปเลย
กูไปข้างห้องน้ำอะไรเหี้ย
นี่ Home Sweet Home ภาค 3มาเนี่ย กี่โมงแล้วตอนนี้
ตอนนี้เวลาตอน 3:15
ครับผมถ่ายกันทั้งคืน
3:15 โอเค
ถ่ายตั้งแต่กูเป็นคนกลางวันอ่ะตอนนี้ก็เป็นผีแล้วไอ้เหี้ย
โอเคก็นี่คือภาพบรรยากาศครับผมทั้งหมดที่เราทำหนังสั้นขึ้นมาซึ่งเป็นหนังผีของละเมอครั้งแรกเหมือนกัน
ไม่เคยทำหนังผีเลยครั้งแรก
สนุกสนานชิคกระด้าวมากครับ
ต้องบอกความรู้สึกก่อนว่าตอนที่แบบก่อนที่แบบ acting อ่ะคือแบบไม่ได้เลยแทบไม่ได้เลยแต่แบบพี่เป๊กช่วยโค้ช acting ได้เยอะมากอ่ะ
ใช่
เหี้ยจะแบบหลายเทคอะกว่าจะถ่ายได้อ่ะ
ฝากด้วยนะครับหนังสั้นน้องหนังสั้นเรื่องแรกน้องละเมอเรื่องแรกที่ละเมอถ่ายทำเอง ถ่ายทำเองเรื่องแรกนะครับเรื่องเพื่อนรักนะครับโยคุโดลงทุนสุดตัว โอเคครับผมฝากติดตามด้วยครับ
ครับผม
สั้นเพื่อนรักครับไปดู
น่ากลัวไหม
ถ้าเกิดแม่งเป็นตุ๊กตาผีขึ้นมามึงจะทำไง
คงไม่ทำอะไรหรอก ก็ปล่อยไปขี่คอแม่ง
โยน